คนต่อไปนะครับกำลังมาครับโอมทิติวัฒน์ครับผม
ประกาศวันนี้เพราะว่าเป็นเดือนเกิดด้วยค่ะเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเราเองด้วยก็คือ มีน้องอีกคนนึง
ขอเสียงดังๆหน่อยครับผม
เป็นความ ตั้งใจเลย
ค่ะ เพราะว่าตั้งใจว่าอยากมีหลาย ๆ คนแล้วก็อยากมีติดๆกัน จะได้แบบทีเดียวไปเลยค่ะ ใช่
ความปรารถนาไหมคะ
ยังไม่รู้ว่าหญิงหรือชาย
ก็ถือว่าสมความปรารถนาอยู่แล้วของเราอยากได้อยู่แล้ว
อ๋อเราตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ตอนนี้กี่เดือนแล้วเจน
ดีไซเนอร์สุดแซ่บกำลังเดินมา
ประมาณนั้น
5 เดือนแล้วเหรอ
5
5 คนตอนนี้กี่เดือนแล้วลูก
ยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเลยค่ะ ใช่ ก็เดี๋ยวรอให้น้องโตอีกสักนิดหนึ่งใช่
ขอส่งเสียงดีไซเนอร์ให้เราหน่อยครับคุณป๋องซี
มันมีอาการยังไงเราถึงสงสัยว่าน้องน่าจะมา
มันก็หนึ่งแหละก็คือประจำเดือนเนาะแล้วก็มันเป็นลมบ่อยช่วงนี้ค่ะ
เบตครับ
อาจจะแบบเมื่อก่อนเราทำงานเราไหวกับทุกงาน แต่เดี๋ยวนี้มันจะวูบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วแฟนคลับอ่ะเหมือนบางทีเขาเห็นเรากินนู่นกินนี่เขาก็จะทักบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ข้างล่างกรี๊ดเกรียวกราวนะคะ
เราก็เลยแบบอ่ะถ้าอย่างนั้นถ้ามาก็คือเดี๋ยวบอกก็บอกไปเลย
มาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ระวังบันไดลื่น
พี่รู้ตื่นเต้นไหมคะ
โอ้น้ำตาคลอเลยนี่หลับอยู่
คนต่อไปนะครับกำลังจะมานะครับ
หลับอยู่
แล้ว อันนี้คือเร็วมากนะมันตรวจตอนเช้า
พี่โก้ธีรศักดิ์ค่ะ
ตอนกลางคืนมา สัมภาษณ์แล้ว
ครับผม
เร็วมาก
เร็วมาก
ส่งเสียงหน่อยครับพี่โก้ที่ศาสตร์หน่อยครับ
พี่โก้ธีรศักดิ์ค่ะมาแล้วอ๋อ
ยังไม่ได้มีแพ้ท้องค่ะแต่แบบว่าเหนื่อยง่ายนิดนึงแค่นั้นค่ะแต่ว่ายังทำงานได้ปกติเหมือนเดิม
แม่ นี่เอาแม่
กินเยอะขึ้นว่างั้นเถอะ
กินเยอะ
ท้องสองนี่มันคล่องขึ้นนะเจนนี่
หนูว่าเดี๋ยวต้องรอระยะเวลาให้เข้าไตรมาสที่2ที่3ก่อนเราถึงจะรู้เรื่อง เพราะตอนนี้มันยังปกติไงเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวได้รู้
ต่อไป
เขาบอกว่า
ค่ะ
ต่อไปครับผม
ถ้าแพ้ท้องเยอะๆจะเป็นผู้ชาย เดี๋ยวต้องรอดูว่าชายหรือหญิง จริงๆก็ถ้ามีทั้งสองเพศในบ้านมันก็แปลกดี แต่ว่าถ้าเป็นลูกเราจริงๆมาแบบไหนเราก็ได้หมด เพราะว่าถ้าเราอยากเลือกเพศตั้งแต่แรกเราไปปรึกษาหมอแล้ว แต่นี้เราปล่อยธรรมชาติหมดเลย ธรรมชาติ
จริงๆอันนี้คือตอนที่เราแพ้ท้องอย่างท้องแรกน้องยูจีนอย่างเงี้ยมันมีอาการยังไงบ้าง
เรียนเชิญเลยค่ะ
เป็นหน้าสามีหรืออะไร
อาการที่แบบว่าเป็นตั้งแต่ตอนท้องจนตอนนี้ยังไม่หายก็คือดูรูปพรีเวดดิ้งไม่ได้เนาะมันเหมือนเป็นภาพจำอะค่ะ
เรียนเชิญถ่ายรูปนะคะกับประธานในพิธีด้วยนะคะ คณะผู้จัดงานนะคะ
แล้วก็เหมือนเพลงที่ดังอยู่ตอนที่เราท้องอะเราก็ฟังไม่ได้มันเป็นภาพจำแล้วมันก็ทำให้คลื่นไส้ แล้วก็ยังไม่หายจนถึงตอนนี้
อาการก็จะกลับมา
ใช่ค่ะมันจำได้ว่าตอนที่เราฟังเพลงนั้นตอนนั้นอะเราอ้วกเราแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพ้ท้อง
ศิลปินท่านต่อไปนะครับ
อย่างงานเราต้องลดลงไหมคะงานตอนนี้
กำลังเดินมานะครับ
ยังไม่มีแผนจะลดงานค่ะเพิ่มได้เลยเพราะว่ามีลูกเพิ่มต้องหาเงินจ้า
ใช้เงินเยอะกว่าเดิม
ศิลปินจากมหามงคลกรีนนะครับกำลัง
ใช่ค่ะ
พี่นิวล่ะเป็นห่วงไหมพอ
เดินเข้ามาแล้วนะครับ
เป็นศิลปินตัวน้อยๆนะคะ
เขาแบบอ่ะ จะรับงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มาได้เลยค่ะ
อ๋อ ตอนแรกเป็นห่วงมากกว่าตอนท้องแรกอะแต่ว่าท้องนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าเราแบบมีประสบการณ์แล้วใช่ครับ
ไปเลยลูก ไปเลยนะจ๊ะไปด้านนู้นเลย ค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยครับผม
จะ น่าจะรับมือได้ดีกว่าได้ดีกว่าเดิม
ลูกน่ารักมากตัวน้อยตัวน้อย
แล้วเราจะดูแลหรือ spoil เมียเรายังไงบ้างฮะ
เอาก็เหมือนเดิม
เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
เริ่มแล้ว เริ่มหยิบของเองไม่ได้แล้ว
ใช้โควต้าคนท้องเหรอ
นิดนึงใช้ให้คุ้มมันมีแค่9 เดือนพี่
ตั้งแต่ยูจินท้องเดือนแรกจนตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ คนแรกคนท้อง
แต่คนก็มาแสดงความยินดีเยอะเนา
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีแล้วเราก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้ว มีอะไรเราก็ไม่ได้ปกปิดอยู่แล้วเหมือนแฟนคลับอะแบบเมื่อไหร่จะท้องเมื่อไหร่จะท้องอะท้องแล้วจ้า
เห็นคลิปเมื่อเช้าที่เห็นว่าคุณพ่อบอกว่าฝันถึงอะไรคะ
งงเหมือนกันรู้ได้ไงอะว่าจะไปบอกอะ
มันเป็นเหมือน ความรู้สึกบ้างว่า เอ้ย จะท้องหรือเปล่า แล้วพอเจนมาปลุกเขามีขายดีมาบอกแล้วผมก็ถามเลยว่าท้องเหรอ
หนูงงเลยพอหนูบอกว่าตัวเองตื่นตื่นมีเรื่องสำคัญจะบอกท้องเหรออ้าว shot feel มากจะเซอร์ไพรส์
สำหรับคน
มันเหมือนกับว่าเรากำลังสลึมสลืออยู่อะไรอย่างแล้ว
สำหรับท่านอื่นๆนะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่า
มันก็แบบเข้ามาว่าเอ้ยท้องเหรอ
CEO ก็
ท้องจริง
จริงๆฝันว่าอะไรพี่ดิวตอนนั้น
ขออนุญาตให้เข้าไปในงานได้เลยนะคะเรียนเชิญได้เลยนะ
จำไม่ได้แล้ว
มันเป็นฝันดีไหม
คะ
แค่ความรู้สึก
ทางด้านหน้าก็จะเป็น
มาแน่
ดาราศิลปิน
คนต่อไปกำลังเดินมาครับ เป็นนางงามนะครับ
คะ เอาแม่นอยู่
ฝันแม่นทุกอย่างยกเว้นเรื่อง
คุณเกรซณรินทร์นะครับกำลังเดินเข้าพบมา
เลข
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.